สวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาพบกันในวัน ศุกร์แบบนี้นะครับคลิปนี้ผมอัดประมาณช่วงเย็นๆของวันศุกร์นะครับก็ใส่เสื้อท่าเรือนะครับวันนี้วันศุกร์โปรแกรมไทยลีกมันเริ่มของไทยเอ่อทรูแบงค็อกเดี๋ยวไงจบเกม ค่ำวันนี้เดี๋ยวอัดคลิปตามไปให้นะครับแต่วันนี้จะพูดถึงท่าเรือนิดนึงเพราะว่ามีการประกาศมาว่าเฮ้ยเดี๋ยวท่าเรือจะเตะฟุตบอลเอเชียเป็นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ใน ในระบบที่สองอ่ะเป็น เอ ซี แอล สอง ก็ยังไม่ได้สนามแข่งขันเพราะว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถใช้ Pat Stadium ได้นะครับตอนนั้นที่ท่าเรือเคยใช้ Pat Stadium อยู่สองเกมใน เอ ซี แอล มันเป็นรอบ Qualify เป็นรอบ Preliminary ซึ่งก็เลยเตะได้นะครับแต่ถ้าเกิดเอาเข้าจริงพอเป็นรอบแบบแบบที่มันมากกว่านั้นน่ะมันไม่สามารถใช้ได้เลยดังนั้นก็เลยต้องหาสนามใหม่มีข่าวมาตอนแรกก็จะเป็นทั้งเอ่อ Dragon Solar Park ที่จังหวัดราชบุรีนะครับแล้วก็จะเป็น บี จี Stadium ที่จังหวัดจังหวัดปทุมธานีของทีม บี จี ปทุมยูไนเต็ดสุดท้ายครับก็ประกาศอย่างเป็นทางการเรียบร้อยว่าจะไปเตะที่ บี จี นะครับผมเองได้โอกาสเห็นแฟนท่าเรือไปดูเกมเจอ บี จี นะครับในเกมนั้นซึ่งก็เป็น บรรยากาศที่อบอุ่นเพราะว่าแฟนๆท่าเรือเองไปกันเต็มพื้นที่ที่ท่าที่ฝั่ง บี จี จัดให้นะครับไปกันเยอะมากแล้วก็ยังมีบรรยากาศโดยรอบที่ ผมเชื่อว่าแฟนๆท่าเรือชอบอยู่แล้วเป็นดินแดนแห่งเครื่องดื่มอยู่แล้วนะครับซึ่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันก็ไม่ได้ไกลมากขึ้นทางด่วนตรงๆจากท่าเรือมาแล้วมาลงที่รังสิตได้เลยอาจจะเสียประมาณถ้าผมนับนิ้วถ้าเกิดขึ้นจากคลองเตยมาขึ้นด่านตรงนั้นเลยนะขึ้นแบบข้างหน้าเลยนะขึ้นแบบว่าใกล้สุดเลยคือตรงข้ามกับโกดังสเตเดียมอ่ะขึ้นปุ๊บ มานะครับวิ่งเส้นตรงมาเชื่อม กับอีกหนึ่งด่านสำคัญคือตรงวิภาวดีรังสิตตรงดินแดงอ่ะนะครับก็จะประมาณสองร้อยนะครับประมาณนั้น สี่สิบห้าบวกแปดสิบ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทใช่ป่ะไปกลับก็ประมาณสองร้อยกว่าบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ถึงสนามเลย ก็ ก็ มองครับว่า บี จี ที่ใช้ให้สนามท่าเรือยืมเนี่ยมันเป็นผลดี หรือว่าผลเสียอย่างไรโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องของบอร์ดบริหารสองท่านที่เคยมีอะไรบางอย่างที่มัน something ระหว่างกันนะครับขอไม่พูดถึงเพราะว่าเราไม่ทราบ เรื่องราวตื้นลึกหนาบางมาวิเคราะห์กันเป็นสามข้อครับสามข้อที่มองว่า ท่าเรือจะทั้งมีประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์จากเหตุการณ์นี้นะครับก็ ก่อนนะครับจำว่าคิดเองเออเองไม่เคยโทรหาใครไม่เคยสัมภาษณ์ใครไม่เคยเก็บข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ที่สำคัญคือคิดเองหมดเลยครับก็มองข้อดีอยู่สองอย่างข้อแย่อยู่หนึ่งอย่างนะครับข้อดีอย่างแรกครับที่ ท่าเรือเนี่ยไปใช้ บี จี แล้วดีกว่าครับก็ มองแบบคิดเองว่าสถิติเกมเยือนของท่าเรือเอาแค่ในไทยลีกนะครับในปีแล้วเนี่ยท่าเรือในยุคของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคเนี่ย เกมเยือนดีนะครับโอเคในบ้านช่วงหลังดีขึ้นแหละหลังจากฝนมันเลิกตกแล้วอะดีขึ้นนะครับแต่เอาเกมเยือนก็ถือว่าไม่ขี้เหร่เลยแถมมักจะยิงประตูเกมเยือนได้และเกมไปเยือน บี จี ก็โอเค บี จี ดีกว่าแต่ก็มีโอกาสที่สู้ได้เหมือนกันแล้วก็ท่าเรือมีโอกาสได้ตอบโต้จน บี จี จ่อยไปเลยช่วงต้นเกมก็มีแต่เห็นว่าบรรดาท่าเรือร้องเพลงท่าเรือโวยเสียงดังกว่าแฟน บี จี ด้วยซ้ำนะครับก็ เลยมองว่าเอ้ย บี จี ถูกโฉลกกับการเล่นเป็นนอกบ้านก็อาจจะเป็นผลดีว่าไปเตะสนามที่ดีบรรยากาศพร้อมเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเขามากกว่า ข้อสองครับที่เป็นประโยชน์กับพวกเขาแน่ๆคือการจัดการนะครับการจัดการที่ผ่านมาของทางทางฝั่งท่าเรือเวลาเล่นในบ้านโอเคจะเป็นระบบของมีกลุ่มคนมาช่วยกันซึ่งทางบอร์ดบริหารด้านสูงคือคุณนนท์พันธ์นะครับที่สั่งการทาง พี่ชายน้องชายแหละคุณสาระนะไปเป็นมาเป็น ประธานประธานคนใหม่นะอ่าเป็นทาง บอร์ดบริหารสโมสรคนใหม่ก็มีการดูแลจัดการแบ่งจ่ายแปลว่าใครดูแลอย่างไรบ้างซึ่งมีบรรดาหัวหน้าแฟนคลับทั้งที่ผมรู้จักคือคุณหมูคุณต๋องอะไรเงี้ยเขาก็ดูแลกันไปแบ่งกันไปแต่ว่าเป็นสัดส่วนที่ระบบพี่น้องด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่พอมาเป็นในยุคที่เป็นเตะบอลเอเชียเนี่ยดังนั้นเนี่ยมันจะมีความเป็นทางการมากขึ้นการใช้ แอล โอ ซี Local Official เอ่อคนอะไรอย่างอ่ะเออจำขออภัย local operation เออนะครับ local operation นะครับซึ่งก็จะเป็นลักษณะของการที่จำเป็นต้องมีคนกลางแล้วดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดไปอยู่ที่ บี จี จะดีกว่าเพราะว่าจะมีคนกลางที่มีสามารถมีความรู้ความเข้าใจสนามความรู้ความเข้าใจเรื่องของการฟุตบอลเอเชียเพราะ บี จี เคยไปเตะเอเชียมาแล้วนะครับแถมไปเฉพาะแปด เพราะแปดทีมมาด้วยเนี่ยนั่นคือดังนั้นคือบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีประสบการณ์แน่นอนแล้วก็ น่าจะสามารถประสานงานได้เพราะว่าหนึ่งเกมเนี่ยใช้บุคลากรตรงนี้ไม่ต่ำกว่า ว่ามีมากกว่าห้าสิบอ่ะเกินได้ผมว่านี้มีเป็นร้อยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถ้าถ้าเรือต้องจัดการเองทั้งสามทั้งหมดในการแข่งขันเนี่ยมันน่าจะเป็นงานยากพอมีผู้ที่เป็นโปรมาช่วยหน่อยผมว่าน่าจะ โอเคนะครับ ข้อเสียข้อหนึ่งที่มองนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ ผมว่าการฝึกซ้อมมันสำคัญครับ บี จี น่าจะไม่ให้เขาซ้อมหรอกน่าจะเป็นลักษณะการซ้อมเองแล้วก็มาเตะในสนามแข่งขันมากกว่าดังนั้นเนี่ยมันน่าจะความคุ้นชินอาจจะมีไม่เยอะมากนักเตะบางคนโอเคเคยค้าแข่งกับ บี จี มาก่อนก็ได้ย้ายมาปีนี้ด้วยอาจจะได้โอกาสกลับมาเล่นทีมเก่าแต่ความคุ้นชินน่าจะเป็นรองแน่ๆดังนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคแม้ว่าสนามภาพรวมสนามจะดีกว่าที่ท่าเรือก็ตามแต่ก็ความคุ้นชินเนาะริมเส้นเป็นยังไงอะไรบ้างการโยนครอสบอลการวางบอลการส่งบอลพาสสั้นมันมีผลหมดเลยก็เป็นความคุ้นชินที่อาจจะเสียเปรียบไปบ้างในเกมแรกของเขาที่จะลงเล่นในปีนี้นะครับอ่ะประมาณนี้ครับเป็นการเดามั่วเดาสุ่มผิดพลาดประการใดอย่ากดผมแล้วก็อย่าว่ากันนะครับสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ก็ยังไงฝากเหมือนเดิมครับแต่เดี๋ยวยังไงอีกคลิปหนึ่งจะมาพูดถึงเรื่องของ เกม Community Shield เพราะว่าเดี๋ยวแมนยูเตะกับแมนซิตี้เดี๋ยวมาแตะแตะอันตอนนี้หน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวว่ามาคลิปหน้าครับ